Det vatten hela vägen upp här. Det var bara lite, lite sand när jag var liten. Mm -hmm. Det är tråkigt. En person, en person. Ja. Jag en första. En sån <laughs> อันนี้ก็คือเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะ <laughs> เรียนรู้เรืสถานที่กับ ไม้ธรรมชาติยูตุรุนที่เ็นพืนที่่ทำวัตถุไมน่เป็นใิบบัตก็ได้ยาบอนี่ะ้เลยต้อคือบอกว่าให้ห่างเสียนมากแต่ว่าลงไปต้องระวังถ้าใครกินก็ให้รอข้างบนเราแต่ว่าทุกคนลงมาดี เรามาถึงที่น้ำตกแล้วนะคะตรงนี้สวยงามมากนะคะโอ้ยย,ย่เลยน้ำตกสวยงามมากนะคะอันนี้ก็คือทิ่รู้นาปรทที่มาสัมผัสธรรมชาติจริงๆเราจะพาไปดูตรงนี้น้ำตกสวยมากะค่ะ 待て待て待て。 Mm. Den var så liten. Här till där. Jag är inte så bra fotograf som Nipa så Förlåt. กันไปสวยงามนะคะน้ำตกธรรมชาติตเร็จแล้วนะคะเราก็จะกลับกันขึ้นค่ะลาดชันแต่ว่าก็ไม่ยากเดียวเราให้จลับด้วยนะคะ

สถานที่ก็มีที่นั่งนะคะประมาณนี้แล้วก็มีที่ไหน้มาแต่ว่าคนอาบน้ำอยู่เลยก็เลยไม่ถายนะโอเคะาวบ้นลับาเรสลบร้นสเล็ตเบรสสเลตเบรบ้าดูมาได้ Den. Inte, inte den. göra den st äh, storm. Ah, mm. du, du vill ha äh, direkt lite ja. ja, verkligen. Och man får inte dyka ner i vattnet mm. och man får inte rida häst här. Jag vet en plats där du kan dricka vatten. Det kan man göra på några platser, absolut. Men man får också inte ha hunden här. Det Nej. บางคนก็คือที่นี่เขาจะนิยมเลี้ยงสัตว์กันแต่เขาไม่ให้อาบเข้ามานะคะที่นี่เพราะว่าเป็นที่พักผ่อนอาบน้ำอะไรนี้เพื่อให้ความสะอาดนะคะ